สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับกลับสู่ BTEC Sports นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ unit ที่ 6 กันแล้วนะคะ unit นี้นะคะชื่อว่า Leading sports activity นะคะ Leading ก็คือการเป็นผู้นำนั่นเองนะคะ การเป็นผู้นำในเชิงกีฬานั่นเอง การเป็นผู้นำในเชิงกีฬามีอยู่หลากหลายประเภทด้วยกันนะคะ ในบทนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักว่าผู้นำกีฬาในแต่ละลักษณะเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็หน้าที่ต่างๆที่ต้องทำมีอะไรบ้างนะคะ เอาละวันนี้เราจะมารู้จักกับ sports leaders and their attributes กันดีกว่านะคะ เนี่ยคำว่า sports leaders นะคะก็คือผู้นำด้านกีฬานั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า attributes นะคะหมายถึงคุณลักษณะที่จำเป็นนะคะที่จะเป็นผู้นำกีฬานั้นมีอะไรบ้างนะคะ เอาละมาดูในคลิปนี้นะคะจะพูดถึงชื่อหรือว่าตำแหน่งนะคะของผู้นำกีฬาว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ โอเค sports leaders นะคะ เริ่มจากฝั่งแรกก่อนเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะพูดถึง school หรือว่า college coaches นั่นเองนะคะคำว่า school ก็คือโรงเรียน college ก็คือระดับวิทยาลัยนั่นเองนะคะ ก็คือ coach ในโรงเรียนนั่นเองนะคะ coach ในระดับวิทยาลัยนะคะ ถัดมานะคะเป็น local club coaches นะคะ ก็คือเป็นโค้ชที่ทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนในระดับแบบว่า สโมสรระดับเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่สโมสรใหญ่มากมาย อาจจะเป็นตำบลอำเภออะไรประมาณนี้นะ ถัดมานะคะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ national club coaches นะคะก็คือเป็นโค้ชในระดับแบบว่าสโมสรระดับประเทศอย่างนี้นะคะ national คือระดับประเทศนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ amateur coaches นะคะก็คือเป็นโค้ชแบบ amateur amateur ก็คือเป็นมือสมัครเล่นนั่นเองนะคะ เป็นเหมือนกับแบบโค้ชฝึกหัดประมาณนี้นะคะ ถัดมานะคะ PE teachers นะคะ PE ย่อมาจากคำว่า physical education นะคะ โอเค physical education ก็คือวิชาพละนั่นแหละนะคะ เรารู้จักคำว่า physical ที่แปลว่าทางกายใช่ไหมคะ education แปลว่าการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยวิชาพละเขาจะเรียกว่า PE นะคะ physical education teachers ก็คือคุณครูพละนั่นเองนะคะ โอเค ถัดมานะคะ assistant coaches นะคะคำว่า assistant ก็แปลว่าผู้ช่วยนะคะ ก็คือผู้ช่วยโค้ชนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในหน้าที่เหล่านี้เนี่ยบางที่อาจจะไม่ได้ชี้ชัดลงไปว่า เอ๊ะ คนนี้เป็นโค้ชแบบไหน อย่างเช่นสมมติว่าเป็นครูพละอย่างเงี้ย เป็นคุณครูพละอาจจะเป็นโค้ชในกีฬาบางประเภทในโรงเรียนด้วยก็ได้นะคะ อาจจะคนหนึ่งอาจจะเป็นได้มากกว่าหนึ่งตำแหน่งอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ยังไม่จบมีอีกอันต่อไปนะคะ sports mentors นะคะ sports mentors คำว่า mentor หรือว่า mentor ก็ได้นะคะนะแล้วแต่สำเนียงใครสำเนียงมันนะ mentor นั่นเอง mentor เนี่ยหมายถึงเป็นผู้ให้คำปรึกษานะคะ เพราะฉะนั้น sports mentors หรือว่า sports mentors ก็คือเป็น คนที่ให้คำแนะนำในเรื่องของกีฬาประมาณนี้อาจจะเคยเป็นนักกีฬาหรือเคยเป็นโค้ชมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณแบบผู้ทรงคุณวุฒิประมาณนี้นะคะ ถัดไปนะคะ sports coaches ก็คือเป็นโค้ชกีฬาทั่วไปเลยนะคะ ไม่ได้ระบุประเภทอะไรทั้งสิ้นนะ ก็นั่นแหละอาจจะเป็นคุณครูก็ได้ หรือว่าเป็นทำหน้าที่เป็นโค้ชกีฬาแล้วแต่ประเภทเป็นโค้ชเทนนิส เป็นโค้ชกอล์ฟ โค้ชวอลเลย์บอลอะไรก็ว่าไปนะคะ สุดท้ายนะคะ fitness instructors นะคะ fitness instructors ก็คือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนครูสอนในฟิตเนสนะคะ ก็คือสอนเราออกกำลังกาย สอนเราใช้อุปกรณ์ประมาณนี้นะคะคำว่า instructors นะคะ แปลว่าครูหรือว่าผู้ที่ให้คำแนะนำนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเหมือนกับบ้านเราจะเรียกว่า fitness coach ใช่ไหมจริงๆ เรียกว่า fitness coach หรือว่า fitness instructors ก็ได้นะคะ โอเค วันนี้เราได้คำศัพท์เยอะเลยนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ sports leader นะคะ ว่ามีหลากหลายประเภทด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเรารอดูคลิปต่อไปนะคะว่า sports leader จะมีอะไรบ้างนะคะ ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ